สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีกันทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้าน แมนยูสิทธิ์เจนิมพบกับทางด้านพยัคฆ์เมคิน จอมโหดออโต้อาวันต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์คู่ที่สองการสดเป็นทางด้านฤทธิชัยปอ พีรพัฒน์พบกับทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ คู่ที่สามการสดเป็นการพบร่างทางด้านโยกคีรีสอเพชรจำรัดพบกับทางด้านเพชรพฤหัส สิทธินายกทวีตพงศ์ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเดโชปอบริลักษ์พบกับทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวีตพงศ์ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกรบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบร่างทางด้าน แมนยูสิทธิ์เจนิมพบกับทางด้านพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านแมนยูสิทธิ์เจนิมทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าทางด้านแมนยูนะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันท้าดวลชวนแรก เดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเยียมองสอจิตสนองชาติที่เวทีมวยราชดำเนินรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเยียมองสอจิตสนองชาติที่เวทีมวยราชดำเนิน ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินเป็นทางด้านพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันหรือชื่อเก่าคือชาติเกียงไกรจอมโหดออโต้อาวัน เป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างสูงยาวจังหวะมือครบเครื่องอาวุธที่ออกได้หลากหลายนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกอ่อยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านคมเพชรวอสุขสันต์ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรวีโว ลูกคลองกลางที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยไฟเตอร์ท้าดวลชวนแรกอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูก เตะหนักต่อยแรงจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้นะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมฟอร์มการชกเนี่ยชนะติดต่อกันมาห้าไฟรวดกระนักชกด้านฝ่ายแดงแมนยูสิทธิ์เจนิม ถ้าสมาชิกชอบเพศรูปร่างสูงยาวฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีมาซออ่อยดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีการยืนได้ปลายมั่นคงกระนักชงด้านฝ่ายเงินพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวัน ส่วนตัวนะครับคู่ที่หนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปทางด้านมวยอาวุธหนักแรงอย่างทางด้านแมนยูสิเจนิ่มเลยครับดูว่าต้นๆเนี่ยเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกมีสิทธิ์กดนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้ครับไปปลายเนี่ยเข้าวงในสมาชิกพยายามสังเกตดูไล่แขนสู้ได้กดแขนสู้ได้ไม่ลงร่างไม่ยุบไม่ย่นครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันเป็นแบบสนุก แต่สมาชิกอย่าลืมนะครับเข้าไปทางด้านแมนยูมีราคาสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวบังทุนนะครับพอรูปร่างช่วงชกเนี่ยเสียเปรียบนะครับแล้วก็สามไฟหลังที่ชกมาชกกับนักชก ชกกับนักชกต่างชาติอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าการยืนรับไปปลายเนี่ยมันจะมียุบมีย่นหรือเปล่านะครับอย่าลืมนะครับต้องออกตัวนะครับถ้าเข้าทางด้านแมนยูแล้ว ก็มาถึงคู่ที่สองการสดคู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านฤทธิชัยปอพีรพัฒน์หรือทางด้าน คู่ที่สองการสดนะครับเป็นการพบระหว่างทางด้านฤทธิชัยปอพีรพัฒน์พบกับทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านฤทธิชัยปอรพีพัฒน์หรือทางด้านฤทธิชัยสอสมานกาเมน อายุสิบแปดปีเป็นมวยมาจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนทางด้านฤทธิชัยนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดี อาวุธออกได้หลากหลายออกได้หนักแรงครับเตะหนักต่อยแรงมาศอกออกรุนแรงศอกดักศอกส่วนใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันยันห้ายกหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านแมนซิเจนิมที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีไฟล่าสุดนี้ก็พลิกราคาแพงเลยนะครับสมาชิก จะมาพบกันทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินเป็นทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลอายุยี่สิบปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสตูลสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยราชามวยไทยของทีมงานเกียรติเพชรทางด้านเด่นพยัคฆ์นะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธออกได้หลากหลายรุนแรงนอกได้ในดีวงนอกเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกออกด้วยรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายเป็นมวยที่อยู่ใจสู้ดีมีลูกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสามทางด้านโนรายุสุราที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกสองทางด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้ครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภท รูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะครับสภาพร่างกายดีฟอร์มการชกสดขึ้นมาอาวุธครบเครื่องครับออกได้หนักแรงการยืนรับไปปลายมั่นคงเข้าวงในในแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ทรงมวยทางมวยเป็นมวยถนัดซ้ายแต่เป็นรองเรื่องกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับกนักชกด้านฝ่ายแดงฤทธิชัยปอรพินปอพีรพัฒน์ ถ้าสมาชิกชอบเพศกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยอายุมวยมากกว่าจำนวนการชกมากกว่านะครับอาวุธครบเครื่องออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกมาซอออกได้รุนแรงครับวงในขับปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศที่มุมเนี่ยดูดีฝ่าแน่ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดกนักชกด้านฝ่ายเงินเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ส่วนตัวนะผมเลือกชอบทางด้านมวยรุ่นพี่ที่ถอนตัวมาจากมวยรอบปูนเสือครั้งล่าสุดครับทางด้านเด่นพยัคฆ์นะครับ ไฟไฟล่าสุดที่ต่อยมวยรอบปูนเสือเนี่ยสมาชิกถอนตัวมาเพราะว่ามีอาการปัญหาบาดเจ็บนะครับสภาพร่างกายไม่พร้อมนะครับก็เลยถอนตัวมาจากทางด้าน มวยรอบปูนเสือนะครับแต่ตอนนี้ร่างกายเนี่ยเข้าที่เข้าทางรับหายดีแล้วนะครับ ต้นๆเนี่ยผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลก่อนเลยนะครับต้นๆเนี่ยอาวุธออกได้หนักโนนรุนแรงทุกลูกจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้มีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนครับไปปลายเนี่ยเข้าวงในสังเกตดูครับว่าเข้าว่าเข้าวงในเราไล่แขนสู้ได้ไหมขวางหน้าสู้ได้ไหมไม่ลงร่างไม่ออกอาการยุบออกอาการแผ่วนะครับ ประกอบกับหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศที่มุมดูดีฝ่าแน่จะเอาชนะนักชกรุ่นน้องด้านฤทธิชัยปอรพินพัฒน์เป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามการสดคู่ที่สามการสดไปลองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านโยกคีรีสอเพชรจำรัดพบกับทางด้านเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีตพงศ์ ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านโยกคีรีสอเพชรจำรัดหรือทางด้านโยกคีรีทีเอ็นมวยไทยหรือชื่อเก่าคือเพชรชวัฒน์พุ่มพันม่วงอายุยี่สิบสามปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์ สูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยยิมทางด้านหยกคีรีนะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันกล้าแลกกล้าสวนมาซอออกได้รุนแรงเดินเปิดเกมมีเตะน้ำต่อยน้ำล็อกคอตีเข่าเข่าในเนี่ยเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงแทงลึกแทงเจ็บปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านภูทอกใต้เพชรบุรีศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรแล้วก็ไฟล่าสุดก็มาพลิกชนะคะแนนทางด้านภูทอกใต้เพชรบุรีที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านเพชรพฤหัสสิทธายกทวีตพงศ์หรือชื่อเก่าคือพฤหัสเล็กเมืองศรีมาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นมวยมาจากอำเภอรำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์ทางด้านเพชรพฤหัสครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงมาสอออกรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกรับประชิดออกได้ดี หัวจิตหัวใจมั่นคงมีลูกฮึดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเฟสเอราวันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านราชเดชสอเพชรจำรัดที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแบบราคาเนี่ยแย่งกันเล่นตรงข้ามตลอดเวลาเลยครับ มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยฟอร์มสดขึ้นมาบูสู้ดุดันท้าดวลชวนแรกหัวจิตใจสู้ดีหมัดศอกออกรุนแรงวงในเข่าเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงแทงเจ็บแทงลึกการยืนแล้วไปปลายเนี่ยมั่นคงหน้าเสือตัวเงินมีตัวเงินมาดันสู้ดันเล่น นักชกด้านฝ่ายแดงหยกคีรีสอเพชรจำรัดถ้าสมาชิกชอบเพศมวยฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธมีทุกลูกนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกส่วนใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ติดตรงที่ว่าหน้าเสือตัวเงินครับบางวันก็มีมาสู้บางวันก็มีมาไม่สู้ครับส่วนตัวนักชกเองเนี่ยก็ชกบางวันก็ชกดีบางวันก็ชกไม่ดีครับมาตรฐานเอาแน่เอานอนไม่ได้ทางด้านเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีตพงศ์ ส่วนตัวเลือกชอบไปทางด้านมวยฝีมือดีครับนอกได้ในดีอย่างด้านเพชรพฤหัสสิทธินายกทวีตพงศ์ครับ แต่วันชกเนี่ยขอให้สมาชิกดูสักนิดนะครับเช็คหน้าเสือนะครับตัวเงินถ้ามาสู้เนี่ยผมดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมืออาวุธออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่าอาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าเยอะฝ่าจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกก่อนได้ สมาชิกเข้าหน้าเพชรนะมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนครับไปปลายดูว่าเข้าวงในไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้ไม่ลงร่างไม่ยุบไม่ย่นไม่มีแผ่วนะครับจะเอาชนะคะแนนด้านหยกคีรีสอเพชรจำรัดเป็นแบบสนุกพลิกไปพลิกมา ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเดโชปอบริลักษ์พบกับทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงศ์ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านเดโชปอบริลักษ์หรือชื่อเก่าคือเดโชเร็กปอบริลักษ์อายุสิบเก้าปีเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินทางด้านเดโชนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงมาซอออกด้วยรุนแรงเดินเปิดเกมมีต่อยน้ำเตะน้ำล็อกคอตีเข่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงข้อแขนแข็งนะมีลูกยัดไส้แรงและลูกเด้งจับคอเด้งตีเนี่ยทำได้ดีนะครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีซอกรับประชิดนี่ออกได้ดีหัวจิตใจสู้ดีมากมีลูกฮึดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรแสนแสบสอตอโจ้ปาจีนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเพชรสมานสอสมานกาเมนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงศ์หรือทางด้านเพชรมรกตอูดดอนเมืองอายุยี่สิบปีเป็นมวยมาจากอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์ ทางด้านเพชรมรกตครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะมือครบเครื่องหลากเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธนี่ออกได้หลากหลายรวดเร็วนะครับนอกได้ในดีวงนอกมีต่อย มีเตะซ้ายต่อยซ้ายมาศอกออกด้วยรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีศอกดักศอกสวนนี่ออกได้คม วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีศอกรับประชิดเนี่ยออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านดีเซนน้อยเรียมธนวัฒน์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเพชร หกเก้าสุราษฎร์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้ครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธหมัดศอกออกรุนแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีปอดใหญ่ปลายแรง หัวจิตหัวใจสู้ดีการยื้อระไปปลายมั่นคงหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดีมากครับทีมงานเนี่ยมาดันสู้ดันเล่นมาตรฐานการทำมวยของค่ายเนี่ยมีสูงกระนักชกด้านฝ่ายแดงเดโชปอบริลักษ์ ถ้าสมาชิกชอบเพศจังหวะฝีมือครบเครื่องรากเรียมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดทรงมวยทางมวยดูที่เปรียบเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะเตะตั้งขวางคาทำดีมาศอกออกด้วยรุนแรงเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่หน้าเสือตัวเงินเนี่ยมีมาสู้และมีมาไม่สู้ครับมาตรฐานตัวนักมวยเองก็มีบางวันก็มาชกดีบางวันก็ชกไม่ดีนะครับกระนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงศ์ ส่วนตัวนะครับคู่นี้ผมเลือกชอบเป็นทางด้านเดโชปอปริลักษ์นะครับถ้าสมาชิกชอบนะเดโชเหมือนผมนะครับสมาชิกไม่ต้องรีบคอยดูสักสองยกครับเพราะว่าต้นๆเนี่ยดูว่าจังหวะฝีมือความหลากหลายความรวดเร็วของวุฒิเนี่ยดูว่าเป็นรองด้านเพชรมรกตแต่ปลายๆเนี่ยปะทะกันมากยกแล้วขอให้ทางด้านเดโชเนี่ยชกให้ถูกวิธีครับเดินเปิดเกมเน้นปั้มวงใน ปะทะกันไปแล้วเนี่ยไปปลายเนี่ย ผมขอให้ทางด้านดูว่าทางด้าน ไปปลายเนี่ยดูทางด้านเดโชนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับน่าจะเดินเปิดเกมเดินแทงขวางแทงบทเบี่ยมแล้วโดนต่อโดนเนี่ยดูว่าทางด้านเดโชเนี่ยลูกอื่นลูกทนมีมากฝ่าการยืนและไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าประกอบกับหน้าเสือตัวเงินดันสู้ดันเล่นตลอดเวลานะครับ จะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงศ์เป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายๆ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับแนะนำพร้อมกับให้มวยเด็ดติดดาวนะครับคู่ที่หนึ่งการสดผมชอบทางด้านมวยอาวุธหนักแรงต้นๆเนี่ยลุ้นนับลุ้นนักลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้อย่างด้านแมนยูสิทธิ์เจนิมจะชนะคะแนนทางด้านพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันเป็นแบบสนุก คู่ที่สองการสดชอบไปทางด้านมวยรุ่นพี่อาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอย่างทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะชนะฤทธิชัยปอพิลพัฒน์ เป็นแบบสนุกผมชอบทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่หนึ่งคู่ที่สามการสดรองคู่เอกผมชอบเป็นด้านมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีอย่างด้านเพชรพนาสิทธิ์นายกทวิตพงศ์ขอให้หน้าเสือเนี่ยมาสู้เนี่ยครับดูดีฝ่าครับเจ้าชนะยกคีรีสอบเพชรจำรัดเป็นแบบสนุก คู่ที่สี่การสดชอบไปทางด้านมวยเข่าแข็งเก่งแข็งแรงครับการยืนแล้วไปปลายมั่นคงหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีดันสู้ดันเล่นตลอดเวลาทางด้านเดโชปอบริยักษ์จะชนะเพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงศ์เป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายชอบด้านเดโชปอบริยักษ์เป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่สองการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนให้ได้สองข้างก่อนกรรมการชูมืออย่าร่วมอย่าหมาด แล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ